เราจะสร้างเว็บ เอช ที เอ็ม แอล โดยการใช้ dreamweaver ซี เอส สี่ นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการ manage site โดยกดคลิกที่ manage site นะครับ หลังจากนั้นกด new แล้วก็เลือก site แล้วก็ให้ตั้งชื่อ ส่วนนี้ผมขอตั้งชื่อว่า my web นะครับ หลังจากนั้นกด next ส่วนนี้จะถามว่าจะทำงานร่วมกับเซิร์ฟเวอร์อื่นหรือเปล่า ตรงนี้ก็ตอบว่า no นะครับ เพราะว่าจะทำงานเพียงภายในคอมพิวเตอร์อย่างเดียว หลังจากนั้นกด next ครับ ส่วนตรงนี้จะถามว่าไฟล์ทั้งหมดของเว็บนั้นจะเก็บไว้ที่ส่วนไหนของคอมพิวเตอร์ ก็กด browse นะครับ ผมขอเก็บไว้ที่ desktop โดยการตั้งโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า myweb คลิกเข้าไปนะครับ ส่วนนี้ผมจะเอาไว้ทำการเก็บข้อมูลทั้งหมดของเว็บไซต์นี้เอาไว้ หลังจากนั้นกด select แล้วกด next ครับ ส่วนนี้จะถามว่าจะใช้รีโมทในการทำงานหรือเปล่า ก็ตอบว่าไม่นะครับ เลือก none ครับ และกด next ครับ หลังจากนั้นกด done ครับ เมื่อเสร็จแล้วด้านขวาล่างก็จะได้ที่อยู่ในการเก็บไฟล์นะครับ หลังจากนั้นก็จะสร้างโฮมเพจขึ้นมาโดยการกดที่ไฟล์นะครับ แล้วกด new และเลือกที่ เอช ที เอ็ม แอล ครับ กด create ส่วนนี้ผมก็จะขอสร้างไว้สองเพจนะครับ เอาไว้ทำการลิงก์เพจหนึ่งไปที่เพจสอง จะได้ง่ายๆนะครับ ส่วนนี้ผมจะขอสร้างปุ่มเอาไว้สองปุ่ม โดยปุ่มแรกจะชื่อว่า Home ส่วนปุ่มที่สองนั้นจะชื่อว่าเพจสองนะครับ ส่วนในการเว้นวรรคตรงนี้ เราจะไม่สามารถกด Space Bar ได้ เราจะต้องกด Ctrl Shift แล้วก็ Space Bar ในการเว้นวรรคนะครับ จะขอพิมพ์บอกไว้ก่อนนะครับว่านี่คือหน้าที่หนึ่ง และจากนี้จะก๊อปส่วนของปุ่มไปไว้ที่เพจสองครับ จะทำการบอกว่านี่คือหน้าเพจสอง หลังจากนั้นจะทำการเซฟทั้งสองเพจลงไปครับ โดยเพจหนึ่งจะตั้งชื่อว่า index dot เอช ที เอ็ม แอล ส่วนเพจสองจะตั้งว่าเพจที่สองครับ จากนี้จะเริ่มทำปุ่มนะครับ เราจะกดไฮไลท์ที่ปุ่ม Home ครับ แล้วก็เลือกที่ ซี เอส เอส Code อ๋อ ขอโทษครับ เลือกที่ เอช ที เอ็ม แอล ครับ จะมีปุ่ม จะมีช่องให้ใส่ลิงก์นะครับ ก็กด Browse for File หลังจากนั้นก็กดลิงก์ที่ Index ครับ ส่วนเพจที่สองนั้น ก็ทำการลิงก์ไปที่เพจสอง เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการ Copy มาไว้ที่หน้าเพจสองครับ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟ ทั้งสองเพจเหมือนเดิม เมื่อเสร็จแล้วก็ให้ทำการรันโดยการกด เอฟ สิบสอง นะครับ ก็จะได้หน้าเว็บไซต์ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีฟอนต์โดยการใช้ ซี เอส เอส ครับ เลือกมาที่ ซี เอส เอส ส่วนนี้จะเป็นการกำหนดฟอนต์นะครับ ตรงนี้ก็ให้ตั้งชื่อครับ ขอตั้งชื่อว่า text ครับ ส่วนนี้จะเป็นการกำหนดชนิดของฟอนต์ ขอเลือก Arial แล้วกันครับ ส่วนสีของฟอนต์นั้น ก็จะเลือกตรงนี้ครับ ทีนี้ก็จะได้สีฟอนต์ออกมาครับ ส่วนปุ่มที่จะเอาเส้นใต้ออกนะครับ ให้ไฮไลท์ และเลือก ซี เอส เอส Style เลือกที่ New ครับ ตรงนี้ให้เลือกคำสั่ง Compound ส่วนตรงนี้ให้เลือกที่ Link ครับ กดโอเค ตรงนี้จะบอกว่าจะเอาเส้นใต้หรือเปล่า ถ้าไม่เอาเส้นใต้ก็ None ครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นจะเป็นการกำหนดสีของฟอนต์ ผมขอกำหนดเป็นสีแดงแล้วกันครับ ตรงนี้คือขนาดของไซส์ และตรงนี้คือชนิดของฟอนต์ครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ การเอาเส้นของลิงก์ออกแล้วก็เปลี่ยนสีฟอนต์ จากนี้จะเป็นวิธีการเบ้ารูปใส่เข้าไปนะครับ โดยรูปนั้นจะต้อง Copy มาไว้ที่โฟลเดอร์เดียวกับเพจของเว็บไซต์ครับ หลังจากนั้นกด Refresh ด้านขวานี้ก็จะมีไฟล์ของภาพก็จะสามารถดึงมาใส่ได้เลยครับ ขอตั้งชื่อว่าจอแดน เมื่อเสร็จแล้วกดโอเคครับ หลังจากนี้จะเป็นการใส่ background นะครับ ให้กดมาที่ Page Property แล้วก็เลือก Background Color ครับ ใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันครับ หลังจากนั้นกดโอเค ก็จะได้ background ออกมาครับ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟทั้งสองเพจ และทำการรันอีกทีครับ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้ครับ และส่วนรูปภาพนี้ก็ก็จะสามารถใส่ลิงก์ได้เช่นกัน ผมจะขอใส่ลิงก์ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟ และกดรัน เมื่อทำการกดที่รูปภาพ ขอโทษครับ ขออภัยผิดพลาดนิดหน่อย ผมขอทำการก๊อปมาเลยแล้วกันครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ